สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพากันเดินไปดูโรงเรียนของน้องนะคะ น้องจูเนียร์ อันนี้ไงหมามิจูงนี่ไง ก็เดี๋ยวเดือนหน้าน้องจะเริ่มอ่าปรับสภาพ ต้องอ่ามาอยู่ที่โรงเรียนแบบเป็นแบบเนสเซอรี่นะคะ เหมือนเหมือนประมาณนั้นนะคะทีนี้ว่าตอนนี้ก็เลยวันนี้ก็เลยมาดูมาดูที่โรงเรียนกันนะคะ แต่ว่าได้กรอกรายละเอียดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเนี่ยค่ะ หน้าโรงเรียนเด็กเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ก็จะเริ่มเริ่มอ่าเข้ามาเรียนเดือนหน้านะคะ กลางๆเดือน เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในไปดูสถานที่นะคะ จูเนียร์สวัสดีครับยังลูกสวัสดีครับ Good boy <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาแล้วก็จะร้องไห้หรือเปล่า หลังจากต้องจากแม่มาวันหนึ่งสามชั่วโมงอ่ะไปลูก มานี่นะ เร็ว เร็ว
Oh, bad time, I think.
Go. Wait till we get out the tea lights yesterday.
นี่ค่ะ ก็คือสถานที่นะคะ
Hello.
มาให้ดูสถานที่กันนะคะ
Hi.
ที่น้องจะเข้ามาเรียนนะคะ
Yeah.
Dinosaur.
Is it love? Is it Hook?
<laughs> Hello
Buck.
yeah
Eileen.
Buck.
I live here.
Eileen, nice to meet you.
ครับครับเออ
Oh.
ไดโนเสาร์
John, are you showing? John, are you showing Paul?
I never see dinosaur.
Normally the three of us and the two girls are gone on their break. They'll be back in a minute.
I see I see the fella over there in the green.
Yeah.
นี่ค่ะ ก็มีประมาณสักสิบคนนะคะ
Yeah.
แต่ไม่รู้ว่าจะมีมากกว่านี้เปล่านะคะ
Oh yeah, yeah.
Look, Paul. Look what we got.
เอาเฮลูกมาดูสิมาเร็ว
Dinosaur.
Don't be too loud or you'll scare Paul. He's your new friend.
Dinosaur. Look, look, look.
Big bird
Yeah, I'll give him one now in a minute when we're finished talking to Paul.
ครับ
You're Mama's boy. What about Dada?
ครับลูกโอเคไปสิสิอ่ะอ่ะอ่ะอยากเล่นอยากเล่นนะคะ
This one got a
อ่าเอาสิเอาสิ
Monday and her, her mum is still in hospital second.
เออ จุ๊บจุ๊บจุ๊บอ้าจุ๊บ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 
Oh, oh yeah. Oh yeah, right.
จ้า อยากเล่นเหรอลูกอ่ะเล่นสิลูกโอเค โอ เค
Take one if you want to.
อ่ะแล้วหนูเทสิลูกอ่าโอ้โอ้โอ้ไม่ยกสิลูกอุ้ยนิ่มนิ่มนิ่มเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมโอ้
Sister.
เออก็พี่เลี้ยงหลายคนนะคะ อืมค่ะ
And John brought in his own snake today. It's a bit scary.
It is a bit scary.
Hello. What's
Your name? What's your name?
เพราะ
Oh, he's gorgeous.
No, no, new friend.
You okay? See his reaction when he leaves the room, yeah?
Sorry.
No, just one.
Yeah, you, you just want to go a few minutes.
Just for a few minutes, yeah. See what he is, right? Just run out for a minute, run out.
เออนี่ก็เป็น
Just have a look. There's two playrooms, yeah?
อืมก็มีสองห้องนะคะ สองห้อง สองห้องสำหรับให้เด็กมาเล่นนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ห้องที่สองนะคะ นี่ค่ะ ก็โอเคนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือปรับสภาพเด็กนะคะ ช่วงระหว่างสองขวบ ที่นี่มันเอ่อที่นี่เขาจะเป็นแบบเอ่อค่อนข้างจะปรับสภาพไวนิดนึงนะคะ สองขวบ สองขวบก็เริ่มเริ่มแยกจากพ่อแม่มาแล้ว อาทิตย์หนึ่งสองวันนะคะ ไม่เยอะอาทิตย์หนึ่งสองวันนะคะแล้วก็สำหรับค่าใช้จ่ายนะคะ ตกเดือนหนึ่งสองร้อยยูโรนะคะ สองร้อยยูโรตอนนี้ก็ตกอยู่ที่ประมาณเจ็ดพันนิดๆนะคะ ก็เอ่ออาทิตย์หนึ่งมาแค่สองวัน สองวันนี่เฉลี่ยสามชั่วโมงนะคะ มาแค่สามชั่วโมง ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งก็มารับกลับนะคะ เช้าเรามาสามโมงครึ่งนะคะ แล้วก็เที่ยงครึ่งเรารับกลับ สามชั่วโมงก็ตกเอ่อตกค่าใช้จ่ายตกวันละพันอ่าวันละพันแปดนะคะ เดือนหนึ่งสองร้อยยูโรก็ตกเจ็ดพันนิดๆ แต่อาทิตย์หนึ่งมาแค่สองวันนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็เลยเอามาให้ชมกันนะคะสำหรับอ่าดูแลเด็กเล็กเขาก็จะเปลี่ยนแพมเพิร์สให้อะนะคะ เปลี่ยนแพมเพิร์สให้แล้วก็เราก็แพ็คอาหารมาเอานมเอาน้ำมา เสื้อผ้ามาเปลี่ยนเวลาเปิดนะคะนิดนึงนี่ค่ะอันนี้ก็เป็น
Bothered, is he? Huh?
นี่ก็มาลองให้นางอยู่เมื่อกี้เข้าไปซ่อนนะคะ เข้าไปซ่อนตัวกัน ก็
Hey, good one.
นางก็จะมีเสียงเล็ดลอดออกมาว่ามาม่าป้าป้านะคะถ้ามีเพื่อนเยอะเดี๋ยวก็จะลืมๆอาจจะไม่ร้องนะคะ
We make a big pile. Another one.
Man.
Oh, good boy.
I didn't know what it was.
The Easter eggs. There could be in one of them boxes, Katie.
I had left.
Where's it gone? Where's it gone? Where's it gone? You got your own one. Oh, is it gonna fall?
Oh.
Oh, I can't take it with you now.
อ่าติดใจ แล้วค่ะ
Come play with the,
นางจะไม่ยอมกลับบ้าน แล้ว
let the kids play them.
ไปเร็ว mommy go shop แล้วนะลูกเร็วเร็ว say thank you เร็วเร็ว say thank you เร็ว
No, no, you can't take it with you.
No, no, no.
No, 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 no. Oh, look, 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 look.
Yeah, okay.
Here, look.
<laughs> Say thank you.
Now, say bye-bye.
Thank you.
Thanks very much.
Bye.
Thank you. Thanks a lot.
Thank you. Bye bye. Thank you very much.
Bye.
Bye.
Here, look, say bye-bye.
Yeah. อะไร bye bye. โอเคค่ะ จบวิดีโอนี้นะคะ พามาให้ชมอ่าโรงเรียนน้องที่จะมาเดือนหน้านะคะ น่ารักทุกคนเลยค่ะ น่ารักมาก ๆ เลยพี่เลี้ยง ค่ะชอบ
Listen, thanks very much, yeah.
กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบา
Oh, hopefully.
ย